มา อีกแล้ว โอ้ โอ้ <laughs> ปลามันลูก ได้อยู่ได้อยู่ สวัสดียามเย็น มาวันนี้ ออกล่ากัน หา ปลาช่อนไปทำแดดเดียวซะหน่อย ลุยกันเลยหมายในนา สวยๆไป อ่ะไป พยายามเบ็ดรอบแรกกันดีกว่า ปักไว้สามสิบหลังนะครับ แป๊บ หลังนี้ลอยกิน อยู่หรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย อยู่อยู่อยู่ นี่ไง นี่ไงนี่ไงตัวแรก ฮึบ ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่ แต้มที่หนึ่งมาแล้วเก็บครับผม อะไรมันดึง โอ้ปู แหม หนีบอยู่เลยดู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 มัน ไม่ปล่อยด้วย ดูมันกินข้าเครียดยังอยู่ในปากเลย <laughs> โอ้ มาแล้วมาแล้ว โอ้โหดิ้นดิ้นดิ้น มานี่มานี่ ดูตัวเป็นไงดูไซส์ ปลาเค็มมาอีกแล้วแต้มที่สองครับผม เก็บครับ มาแล้วครับอีกหนึ่งแต้ม นี่ไง เห็นไหม ปั๊บนี่ เรียบร้อยแต้มที่สามครับผมเก็บ มา อีกแล้ว สวย เอ๊ะแต่มันมีลูกคอกอยู่ มีปลาลูกคอกไม่รู้แม่หรือเปล่าเดี๋ยว ตัวนี้ปล่อยดีกว่าผมว่า น่าจะเป็นแม่ข้อ เดี๋ยวปล่อยไปตัวนี้แต้มที่สี่นะครับเดี๋ยวปล่อยไป เรียบร้อย เก็บครับผม ก็รอบแรกผ่านไปฮะ ได้มาสี่แต้ม ไปเดี๋ยวมาอีกสัก หนึ่ง รอบมายามอีกหนึ่งรอบนะครับ ไปตอนนี้ก็เอาไอ้สี่แต้มนี้ไป ขังไว้ก่อน ไปครับ มารอบสอง ยามรอบสองครับไป น่าจะมีตัวอยู่ น่าจะมีตัวอยู่ พัน นี่ นี่ โดนแล้ว รอบสองแต้มแรกครับรอบสอง จัดไป เก็บครับผม แต้มที่สอง นู่น เห็นไหม ขาวขาวขาวนี่ เรียบร้อยแต้มที่สองครับ ของการยามรอบที่สอง เก็บครับผม ดูแต้มนี้ ดูตัว โอ้โห ปลาเค็มครับเก็บครับผม โดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว ดูตัวสิ โอ้โห อย่างกับลูกคอกเลย เก็บครับผมปลาเค็มอีกแล้ว มาอีกแล้ว ตัวไม่ใหญ่ ปลาในนาตัวไม่ใหญ่ เก็บครับผม อันนี้เหมือนจะโดน ดูสิไงมั่ง ดูตัว ไม่ตัว ปลาช่อนนาก็อย่างนี้แหละเก็บครับผม โดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว โดนอีกแล้วเป็นไงเป็นไง แต่ตัวไม่โต แต้มที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้กันยามรอบสอง ถ้าได้ตัวใหญ่น่าจะได้หลายโลละ เก็บครับผม ไป เช้าแล้วนะครับ หลังจากเมื่อคืนที่ได้ ได้ไปประมาณสิบตัวได้ครับ เช้านี้ไปดูกัน จะได้สักตัวไหม ไป ลุย หลังนี้ งองอ มีตัวเปล่า ว้าย แหวหลุดครับ ตรงนี้ โอ้อยู่ ตรงนี้อยู่ ตายเลย ตายเลยครับ เก็บครับผม ได้แล้วแต้มแรกครับ ยามเช้า นี่ โอ้โห ดูตัว ตัวใหญ่มาก ตายเหมือนกันครับ แต้มที่สอง เก็บครับผม ก็สรุปนะครับ เช้าได้แค่สองตัวนะฮะ รวมแล้วก็ สัก สิบสองตัว รวมทั้งของเมื่อคืนด้วยนะครับ ไป เดี๋ยวไปดู ที่บ้านกัน ปลารวม ปลารวม ไปครับ นี่ครับ ตอนนี้ปลารวม อันนี้ของเมื่อคืน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบตัวพอดี อันนี้ของเมื่อคืนนะ อันนี้ของเมื่อเช้า ตายนะครับ ของเมื่อเช้า ถือว่ายัง <laughs> พอได้แกงส้มอยู่นะครับ เป็นสามสิบ โอเคครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ